อ่ะผม record ละผมก็จะกระตุกหน่อยๆเปิดเน็ตกราฟก่อนแป๊บนึง
ตรงไหนก็ได้นะ เฮ้ยวิทยา โนโนโน <coughs> แล้วมันตกไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่ตกไม่ได้
เอ็ม พี
จริงดูดิดูดิ
มันเป็นบล็อกอากาศ
ปืนกด
<laughs> โคตรเกลียดเลย
เฮ้ยอย่าเข้าไป
ไอ้พี่ห้าล้านนัด
เออ
บ้าบอเอาแล้วเอาเอา แล้วมีคนไปโดดลงไปตาย
อะไรวะ
โดนมีดแทงเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อตะกี้เหลือ <coughs> เหลือไม่ถึงพันเหลือประมาณ ห้าร้อย
อืม
แรงอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ถึงตายเพราะมันติดหมดอะ
อันนี้ผมจะกระตุกแล้วนะผมเมื่อกี้ผมอัดวิดีโอด้วยนั่นน่ะสักรอบหนึ่ง
<coughs> อ่า อาจจะติดบล็อก
อ้าวพี่คิงเป็นผี
เอา
เฮ้ยพี่คิงระวังนะฮะไอ้กดกดแล้วเสียเลือดนะกดวิ่ง
เออ เมตตี้เมตตี้น่าจะเปิด
อืม
Friendly Fire นะ
โคตรเอ๊ะ
อืมสนุกเลย
มิกกี้มิกกี้มันอยู่ห้องเนี่ย
Friendly Fire Friendly Fire ซอมบี้นิวแตก
เฮ้ย หมอเลือดกระสุนอยู่ใจเย็น
แบบ
เช็คด้านใน mission ของกองเนื้อง ของกอง โอเคได้ละ nice
อุ้ยหวนไม่โดนเออ
เออปิงปิงทุกคนปกติเนี่ยเนาะเออยี่สิบสามสิบกัน
เออ
เฮ้ย
อ้าว จริงๆหายไปไหนวะ
เออได้ยินเสียงอยู่อยู่ไหนวะ มีคนไอ้ ตกใจ Enemy spotted อุ้ย
มีไฟกับเราเหรอ คิงยะ
มันวิ่งไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ no
มันดีดแรงมากไออีอี double barrel อะ
ดึง ดึง
โอ้ย จะบักอีก
เออ ชอบขี้ขวามันอะแบบมันแบบ จกโดนในบ้านมันก็กำมือแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงเข้า
จะบักอีดีโฟสักหน่อย
อ๋อที่ ทะลึ่ง
เฮ้ยมีคนเปิดวิ่งอยู่ไหนวะ Hello boy ไอ้ไม่โดน Enemy spotted เฮ้ยฮันแน่ ไอ้ตกไปโดน กลับมาดิ อู้จะไปไหน ผมรู้หรอกนะอ้าววิ่งอ้าวอ้าว ทิ้งเป็นไรตายชิบหาย
ขาหัก
อยู่
ที่มันพิมพ์มันพูดว่าอะไร
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ใช่ทำอะไรนะ
มันเสียงมันไม่ค่อยชัดอะเวลาเป็นผีอะ
อ๋อมันตายแต่อะไรสักอย่าง
เออมันตายไปแล้ว
มันตายแล้ว
มันตายแล้ว เออนี่นี่
แปด
นี่หมัดหมัดหมัด กูเล่นปืนอะไรดิ อ้าว ชิบหายแล้วมันเป็นผีวะเนี่ย
ที่ยา
พี่เคงโอ้ทีมพีดากอน
ไม่อยากได้ตัวตีดราก้อน
ฮัลโหล ไม่เสียเลือดทีละพันโคตรเจ็บเลยตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุก กดจุกเฉยเลย แมวนะ โอ้เดี๋ยวโนจิ อุ้ยอุ้ยโอ้โห แมวนา อุ้ย
คือที่หายไปแล้ว
เหลือลดไปประมาณสองพันนะเมื่อกี้นี้รวมๆกันเพราะหมดลดประมาณห้าพัน เมื่อกี้เหมือนมีคนยิงสกรูแปดอยู่แถวนี้นะ Hello boy
จะได้อะไรไปเล่นนี่
เฮ้ยไม่มีการปาแฟดด้วย
โอ้ยแฟด โอ้ยแฟดเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าสแปมแฟดรัวๆเนี่ย คุณบิ๊ก
อุ้ย จริงๆถ้าไปเฉินยิงเมื่อกี้ผมตายนะ
ไอ้เมตตี้มา เมตตี้มาเลยมาเมตตี้มา เมตตี้มา
โคตรเหี้ยเลยบาหลอก
ขอโทษ
โอ้ god อ่ะ
โคตรเหี้ยเลยอะโว้ย
มันมันมัน
แกล้งพี่เฉินดีไหมเนี่ย อ้าว
บอกเป็น
เมตตี้มาแล้วเริ่มเมตตี้ค่ะเมตตี้เร็ว
What the fuck อ่า ไปนะ อ่า
อ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ไอ้แผ่นนี้มีอันนี้อย่างพัดมาน่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะรอบที่แปดเอ๊ะเอ๊ะ
สองร้อยสี่สี่จัดไปลูก
โอ้โห โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
ไม่เป็นไรมันมีอันนี้อยู่ เกมไทม์มันเกมไทม์เหลือห้านาทีน่ะ
อัดไลน์ละ